แล้วก็ด้านข้างนะคะ โอเคค่ะ จบการรีวิวค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ย่านะคะจะพามาชม บ้านราคา 13 ล้าน 5 แสนบาทนะคะ เป็นบ้านพูลวิลล่านะคะ ทั้งหมดมี 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำนะคะ ย่าจะพามาชมห้องนอนแรกเลยนะคะ เชิญชมค่ะ อันนี้จะเป็น 1 ห้องนอนนะคะ เฟอร์นิเจอร์ใหม่หมดนะคะ ทั้งหมดนี้ของใหม่หมดเลยนะคะ เป็นเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างครบครันนะคะ แล้วก็เป็นห้องน้ำในตัวนะคะ สุขภัณฑ์ของดีหมดเลยนะคะ เอาอย่างดีหมดทุกอย่างนะคะ อันนี้จะเป็น1ห้องนอนนะคะ มาห้องนอนที่2กันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนที่2นะคะ เตียง5ฟุตนะคะ ตู้เสื้อผ้า built-in นะคะ แล้วก็ตู้กระจกนะคะ built-in พร้อมห้องน้ำในตัวนะคะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ไปห้องที่3กันนะคะ อันนี้ก็มีแอร์นะคะ แอร์นี่ติดใหม่หมดเลยนะคะ ย่าจะพาไปห้องที่3ก่อน อันนี้คือห้องที่3นะคะ อันนี้ เตียงนี้จะเป็น6ฟุตนะคะ แล้วพอดีสั่งของมายังไม่ทันนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ปู จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ built-in ใหม่หมดเลยค่ะ โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องนี้ สุขภัณฑ์ใหม่หมดนะคะ แอร์ใหม่นะคะ ไปห้องที่4กันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นห้องที่4นะคะ เตียง5ฟุตค่ะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์นะคะ ครบครันนะคะ และก็ห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องนี้ก็เป็นห้องน้ำในตัวเหมือนกัน ทุกอย่างใหม่หมดนะคะ เป็น บ้าน renovate ใหม่นะคะ เราจะพาไปครัวนะคะ เดี๋ยวยาพามาครัวก่อน ครัวก็เป็น built-in หมดใหม่ใหม่หมดเลยนะคะ ทุกอย่างใหม่หมดนะคะ ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นก็เป็น เปิดฝาสองฝั่งนะคะ ทุกอย่างนะคะเราจะ แถมพร้อมไปกับ ซื้อบ้านไปเลยค่ะ ทุกอย่างแถมให้หมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องซักผ้านะคะ แล้วก็ ห้องเหมือนทำซักล้างได้นะคะ บริเวณ ข้างๆเยอะมาก แล้วก็ ย่าจะพามาดู ที่นั่งเล่นนะคะ ทีวี 75 นิ้วนะคะ แล้วก็ built-in นี่ใหม่หมดเลยนะคะ แล้วก็ ผ้าม่านนะคะ ผ้าม่านนี่สั่งใหม่หมดเลยนะคะ โซฟาใหม่หมดนะคะ โซฟาใหญ่มาก เดี๋ยวย่าจะพามาดูรอบข้างนะคะ รอบข้างบ้าน ออกมาก็ จะเป็น สระว่ายน้ำนะคะ พื้นที่ เยอะนะคะ โต๊ะนี้ก็แถมให้นะคะ พื้นที่ข้างบ้านนะคะ บริเวณบ้าน ทำสวนเล็กๆได้นะคะ สวนเล็กๆได้ แท้งน้ำก็แถมให้นะคะ มีแท้งน้ำหนึ่งแท้งนะคะ